อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สลามยามเช้านะคะ นักเรียนทุกคนนะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาทำชิ้นงานกันนะคะ
นี่คือชิ้นงานวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกว่าวงล้อคำศัพท์นะคะ วิธีการจะทำอย่างไรเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกันก่อนนะคะ
อย่างแรกก็คือโครงร่างกระดาษนะคะที่ครูแจกให้นะคะ อย่างที่สองก็ดินสอสีนะคะ อย่างที่สามก็คือที่หนีบกระดาษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเหล็กหรือแบบไม้ก็ได้ อย่างที่สี่ก็เป็นกาวยูฮูนะคะ อย่างที่ห้าก็จะเป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ อย่างที่หกก็จะเป็นกระดาษลังนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งแผ่นหนาและแผ่นบาง และสุดท้ายก็มีกรรไกรนะคะ
เริ่มต้นนะคะ เมื่อนักเรียนได้โครงกระดาษโครงวงล้อแบบนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนวาดรูปคำศัพท์เรื่อง My Meals นะคะ ในบทที่ 3 นะ มันมีเยอะแยะมากมายนะที่เราได้เรียนอ่ะวาดมาสัก 6 อันนะคะ ก็คือมี 6 ช่องวาดรูปนะคะ วาดรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาเขียนคำศัพท์ลงในดาวในแต่ละช่องนะคะ ให้ตรงกับคำศัพท์ที่เราได้วาดไปเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นระบายสีให้สวยงามนะ มาดูตัวอย่างของครูนะคะ ตอนนี้ครูก็วาดรูปและระบายสีทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเค หลังจากขั้นตอนนี้เราจะเอากรรไกรมาตัดวงล้อออกนะคะ แล้วก็จะตัดรูปดาวออกเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อไปติดที่ลังกระดาษต่อไปนะคะ เมื่อเราตัดได้แล้วนะคะ มันก็จะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกับลังนะคะ โดยเราจะใช้กาวลาเท็กซ์ในการติดนะคะกับตัวลังเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปแปะที่ตัวลังนะ โอเค เมื่อเราตัดออกมานะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่อยู่เนี่ยบนวงล้อก็คือคำศัพท์ที่เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราตัดออกมานี่ก็คือเป็นคำศัพท์ เป็นชื่อของคำศัพท์นะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเราจะเอาหนีบเหล็กนะคะ หรือหนีบไม้ก็ได้นะคะ แต่บ้านครูมีแบบนี้แล้วครูจะใช้แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าจะให้แบบง่ายก็คือให้ทุกคนซื้อที่หนีบไม้ก็ได้นะคะ ที่มีขายตามร้านขายของ 20 บาทอะไรประมาณนี้เนาะ ใครจะใช้แบบที่หนีบเหล็กแบบครูนะคะ มีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็คือให้เราเอากระดาษมาแปะวางตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อว่าจะให้แบบมันติดได้ง่ายๆนะ แล้วก็ให้เราติดตรงนี้ก่อนเนาะ ติดตรงนี้ด้วยนิดนึงเมื่อเราติดกาวเสร็จแล้วนะคะ วางให้มันแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าไปเล่นกับมันเนาะ ถ้าติดแล้วมันไม่ มันถ้าเราติดกาวแล้วมันไม่แน่นนะคะ ให้เรากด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 นะคะ แล้วก็เพิ่มกาวลงไปนิดนึงนะคะ โอเค โอเค <coughs> เมื่อคำศัพท์ของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถมา ใช้ วงล้อคำศัพท์ของเราได้เลยนะคะ คำนี้อ่านว่า fruit นะคะเราก็หนีบไปที่รูปภาพที่เป็น ผลไม้นะคะ ต่อไป คำศัพท์ตัวนี้อ่านว่า ice cream เราก็หนีบไปที่ ตัวนี้นะคะ ต่อไป คำศัพท์ตัวนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย Fried rice. Okay, where is fried rice? It here, fried rice. Okay, and this is donut. Donut, where is donut? Okay, this is donut. Oh. This is milk, milk. This is milk, milk, and then coffee, coffee. Okay, choose the coffee. Okay. และแล้วก็ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวงล้อคำศัพท์ของเราเรื่อง My Melt นะคะ อย่าลืมทำส่งกันเยอะๆนะคะ เพราะ มันใช้แทนข้อสอบนะคะ มีคะแนนทั้งหมด 20 คะแนนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ครูก็คิดว่า น่าจะเพียงพอแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่เทอมหน้านะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์